เปาผอมแล้วจะวิ่งทำไม ต้องให้พ่ออ้วนมานี่โอ้ยไม่เจ็บเวียนเวียนหัวแล้วนี่ โอ้โหสุดยอดเลยวะเห็นไหมวะเอ้ยใจเย็นใจเย็นวิ่ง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 อ๋อ
เย็นเย็นเย็น เอาแม่
ทางนู้นทางนู้น โอ้ย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้ก็มาดูช้างน้อยชื่อหนาวป่ะ หืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้ว
วิ่งออกกำลังกายนะคะ วิ่งออกกำลังกาย พ่อเปาผอมแล้วจะวิ่งทำไม ต้องให้พ่ออ้วนมานี่โอ้ยไม่เจ็บเวียนเวียนหัวแล้วนี่ โอ้โหสุดยอดเลยวะ จากหน่อยไหมพ่อนะพ่อนะโอ้ย เอาเอาเอาเล่นแต่เลยเอาตามตามตาม โอ้ยเล่นไปที่ตัวเดียวละบาดนี่ เอาเอาเอา
เฮ้ยพี่
คิดว่าเป็นป้าหยาดิมิ่ง
มันเป็นปัญญาเลยนะ
โอ้ ยเนาะพุ่นอ่ะ อุ้ย เอาเอาตามเลย เห็นมิ่งไหมคะ
เอียงวะ
เห็นมิ่งไหม
เออเราใจสิฟังหรือ เอา เอาพี่ เอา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 พี่ พูดพูด
ขาหลังเหมือนขาหลังเหมือนขาหลังโอ้โห
หาลังดี รถใส่เออเอา
สุดยอดเลย
เอาฟังเดียวรถใส่ไปนี่
เอาเอาเอา
เออ โอ้ ตายตายตาย
ดูดูดูค่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้
เห็นไหมวะเอ้
ย
ยใจเย็นใจเย็นวิ่ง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 อ๋อ
เย็นเย็นเย็น เอาแม่
ทางนู้นทางนู้น โอ้ยคิดถึงเออ
คุณไปกินเลย
มีอย่างให้ผมบ้านี่ต้องมีค่าผ่านทางก่อน
ห้าบาทสิบบาท
ต้องมีค่าผ่านทางเลยนี่
มาขามันเจียวครับกล้วย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดท้ายก่อนครับนี่เอาขึ้นน้ำก่อน
ไปไหนแล้วโอ้ยมีอย่างให้ผมกินวะครับ เอาสิขึ้นรถพร้อม
พี่พี่ ไปไปเลย มามามาอุ๊ย
พ่อเปาขัดใจอีกแล้ว
จอดก่อน
เอารถไปจอดก่อนวิ่ง
ไป
มาย่อมมาย่อมมาย่อม
ไอ้พ่ออ้วนรถไปจอดก่อน
เพื่อเปล่า ลงจอดก่อน
ผมอยากไปน้ำพ่ออ้วนพ่ออ้วนจะไป
ไปไปไป
เมียนทั้ง
สาย ให้ผมไปด้วย
ตั้งรถไปเลยวะ บ่ให้ไปบ่ให้ไป
จิรักไปเที่ยวมันบ่
ไปดูสิไปปีหน้าจะพาไปขั้นสร้างอยู่หรอก
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
เอ อผมจะไปงานสั่งนะพ่ออ้วน
ไปเลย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 
โอ้
เออ
ย
เบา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 
โอ้ยมิ่ง
ลงจอดลงลงจอดก่อนลูกลงจอดก่อน
ไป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 
เอาเราไปจอดก่อน ไม่ได้ไปใส่ดอกมิ่ง
โอ้ยลงจอดก่อนไม่เอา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 
ใจเย็น
ให้ผมไปนะผมมาย่อมผมมาย่อมเลยนี่
บ่บ่บ่ให้ไปบ่ให้ไป
ผมมาย่อม
ลงจอดก่อน
เอาขนมมาก่อนนี่ไปเลยไปเลย
เออ ไปแล้วไปไป
ไป
เอาคุณแม่เอิ้นมิ่ง
เบาเบาเบา
ไป เอาเอา
เบาเบา
ผมยอมมา
เอาขนมมา
เขาไม่จอดรถเธอซื้อมิ่งนี่โอ้ยคุณเอาสิคืน
เอาขึ้น
สิคืนไทยเอาเอาจะขึ้นจริงๆนะนี่
ขึ้นเอาขึ้นนี่เลย ขึ้น
เอาขึ้นดิ ขึ้น
ฟัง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 
เอาออกข้างกันนะ
ปิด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 
บอเอาลง
เอาขึ้น
เออขึ้นเลย
เอา
ขึ้นมาเนี่ยขึ้นเลยมิ่ง นี่นะเราจะพาไปเที่ยว
มามามา
เฮ้ย
อุ้ยขึ้นแล้วดูดูดูเขาก้าวขึ้น
มา
ขาบ่
นะคะ
ปิดเลย
ถึงว่ะ
อุ้ยดูเขาก้าวขึ้น
ขาบ่ถึง
มันต้องมีขอบมันมีของอันตรายตกข้างล่าง
ไม่ต้องถามรถก่อนรถจะพาขี่ได้ไหมรถน่ะ
หนักมันหนัก
<laughs> รถแรงไหมรถแรงไหม
มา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 
เอาขึ้นขึ้น ขึ้นไปขึ้นมาหาบัวเลย
เฮ้ยแหลนรับคือเหลียวมันอ่ะมันเสียมันเร็วอ่ะ
ไปขึ้นไป
<laughs>
ขึ้นมาขึ้นมาไปขึ้นได้บ่
เหมือนเด็กเลย
เอา พ่อนั่งเส้นหนีขึ้นมาเลยบ่นี่
เอาหาแนวมาให้เหยียบขึ้นว่ะ
เออ
โอ้ยพังแล้ว
มีหน้าเหยียบให้ผมมีไอ้ผมขึ้นเหยียบป่ะนี่
พังมันแหลมนะ
บัดสิเวลาล่องอันตกใจอันสิกระโดดล่องลอยได้จังได
เออมันเจ็บขามันเจ็บขามันสูง มันจะตกใจกระโดดลงรถ มีอะไรเพิ่นเนาะ
แม่เอิญเพิ่นก็บ่สนใจได้เมื่อกี้
บ่
อุ้ย
บ่เมียบอกว่าจะเรียนเร็วมันสิล้ม
โอ้ติแม่บอกว่าอย่าแลนล่องมีอันอย่าแลนแล้วมิง
เออ
ไม่ถือตาไม่ถือตา ไม่ดื้ออย่าดื้อ
เพิ่นเพิ่น
พี่
นั่นวุ่น
นี่ไหม
วุ่นใส่วุ่นผัว
มันมันแหลมเนี่ยลูกมันแหลมมีบอลมันแหลมนะ
เอาเอา
ไหนบ่
มันมีขนมไม่หลายกินเลยวะ
มันแหลมเนี่ย
พูดนะเฮ็ดสีหน้าสรันแบบหนางอนนะ
มาพี่พี่มามามา
หนางอนหนางอน
เร็วมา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  มา
มาพี่พี่มาเล่นพี่เร็วเร็วเร็ว มา มาพี่ มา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  มาพี่ วิ่ง ผมว่าไม่ได้ไปแล้วมาพี่ มามา
เพื่อน หางหาง
มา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 
มิ่งหางมิ่ง
หางฉี่แล้ว
อยู่ขึ้นมา
มึงลูกชิ้นนี่อีป๋าได้ลูกชิ้นแล้วมิ่ง
เฮ้ย ลูกชิ้นมา
ป้าอ้วนได้ลูกชิ้น
มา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 
ได้ลูกชิ้น
มาพี่
ไปแล้ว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 
ไปกินมีขนมมา
เป่าคู่เป่าคู่
แตกว่ามันแตกแล้ว เหยียบแตกมาได้นี่ มุนยูยูแล้วนี่ เออ
เปิดทำเสียง วิ
เออ
จะไม่ขึ้นรถให้ได้เลย
ที่ไม่กินล้อได้เลย
<laughs>
ที่ไม่กินหาเลยวะ
ผมอยากขึ้นผมอยากขึ้น
ที่ไม่กินแบบไม่ให้พวกวันไปไหลหนีอีกนะ
อืมจะจะไปขึ้นท่าวะ
เออ เออ มาพี่ เอ๊ะเอ๊ะเอาเอา
<laughs>
เอา พูด เออ จะไปเปิดประตูอย่างเงี้ย อืม อุ้มขึ้นดอกนัก เจอุ้มขึ้นเด้ เห็นปะ อืมไปหาเล่นกับพี่ดาวไป
อุ้ย
พี่ดาวชอบตกมันไปไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่ดาวชอบตกมันไป ตกมันแลนด์ป่าเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดูหน่อยพ่ออ้วนนี่
อยากขึ้นรถนะ มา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 
อุ้มขึ้นเนี่ยพ่ออ้วน
มา
เออให้พ่ออ้วนอุ้มคืนวิ่งว้าย
เร็ว
ไม่อยาก
มามาพี่
โอ้เชิญใส่เชิญสวยอยู่นี่
ขึ้นเลยยกขาขึ้นเออยกยก
เอ้
ว่าที่ขึ้นอยู่แต่มันเหยียบบ่ได้ไหม
ยยกยกยก อุ้ยจะเก่งนะนี่มิ่งอ่ะ
มันมืนไหม
มิ่งจะขึ้นรถหน่อย
ไปเอาเตียงมาไป
มาเอายกไป
กินแล้วลงมาเป็นอีก กินแล้วลงมาเป็นอีก เฮ้ยไก่คือเปียเลียดนั่นสิ
แต่ตัวเขาเหยียบบ่
เออ
มิ่งเหยียบแล้วมิ่ง
มุนปุยเลย เศร้ายานแล้วนี่ว่า ผมไม่ยานแล้วทำไก่ ไก่คือผมไม่ยานแล้ว ผมจะไล่บักไก่บักโต้งไปได้ปะบักเขียวไหม
พ่อดีพอ
คุณบักเขียวไปดิ
ฮะ คนไหน
บักเขียวไปทางดิ
เดี๋ยวเนี่ยกันก่อนวะ
เห็นบ่
เอาลังเอาถังกันดีกว่า
โอ้ได้ผายยังผู้ใดนะฮะ
<laughs> ฝาพ่ออ้วนบ่
โอ้
พายัง
ไผ่ไม่ได้ใส่
พายในรถละพี่
ตายแล้วจับ หาติดรถ ไปแล้ว โอ้ โอ้
ผู้กี่ไร่กี่ไร่เอาเฉพาะเฮ้ย
ยางอุ้ยเฮ้ย ยางวนรถยางเดียวเลย เบื้องขาหลังเพิ่นก็ตั้งหลักนี่นี่ นะนี่เราเตรียมยกเตรียมยก
<laughs>
ถ้าถ้าว่าเพิ่นแยกนี่เพิ่นเตรียมยกนี่เออ
เพื่อน
เพื่อน นั่นนั่นนั่น
เพื่อน <laughs>
นักเลี้ยงหลายนักเลี้ยงหลาย นักเลี้ยง
ขาหลังใส่มาเจี๊ยบนี่โอ้
ขาหลังใส่ไม่เจ็บปีนเผาบางงานเลยดิ
ย <laughs>
แย่งอย่างเดียวว่าตัวนี้ถือว่าได้ เฮ้ยเสียงยังวะเสียงยังวะเสียงยังวะ
มาไหม
เบิ่งพุ่งไหม
มาขึ้นรถเร็ว มาขึ้นเร็ว
กลมเลย
เป็นยั
พุ่งไงเรากินหลายเนาะ ดูสิ
ฮะพี่จังเลย ทีมพี่
ที่เลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ
ไหว้เมียทุกช็อตเลยนะ